มากันต่อกับวิเคราะห์บอลวันนี้ คู่ที่ 1 ปอร์โต้ vs วิตอเรีย กิมาไรส์ คิกออฟตี2:45 นาที รายการลีกาโปรตุเกส นัดเปิดลีก ราคาต่อรอง ปอร์โต้ต่อ 1 ลูก ราคาสูงต่ำ สูง 2.5 ฟอร์มล่าสุดและสถิติ H2H ปอร์โต้เพิ่งคว้าแชมป์มาหลายรายการ เกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา แนวรุกไหลลื่น ระบบทีมดี นัดล่าสุด ชนะแอตเลติโกมาดริด 1-0 ในเกมกระชับมิตร คลับเฟรนลี่ วิตอเรีย กีมาไรส์ นัดล่าสุดพ่ายจ่าฝูง สปอร์ติ้ง ด้วยสกอร์ 0-2 ในเกมกระชับมิตรก่อนหน้านี้ พบ ชาเวส แพ้ 1-2 H2H ปอร์โต้ 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เฉลี่ยประตูรวมสูง สถิติสูง 2.5 ในหลายเกม เฮียหนุ่มว่า คืนนี้ปอร์โต้ต่อสูงไปครับ ทีมเตรียมเปิดฉากหนัก กีมาไรส์มาแผนรับแนวรุกไม่อยู่ ต่อปอร์โต้ 1 ลูก แล้วโอกาสสกอร์สูง ชัวร์ทายสกอร์ 3-1 หรือ 4-1
ไปกันต่อกับคู่ที่ 2 Amiens vs Reims Kick Off ตี 1:45 นาที รายการลีก 2 นัดเปิดฤดูกาล ราคาต่อรอง Reims ต่อคันลูก สูงต่ำ ต่ำ 2.5 สถิติและฟอร์ม 5 นัดล่าสุด Amiens ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 Reims ชนะ 1 แพ้ 4 H2H 5 นัดหลังสุด Amiens ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 สถิติเจอหน้ากันเฉลี่ยเฉือนน้อย เกมรุกไม่มัน ซอกกาไวทัลให้แรงส์ชนะ 0-1 แต่แรงหนุนไม่ชัด เฮียหนุ่มว่า แนะนำรองอาเมียงส์เสมอไม่แพ้ แล้วกดสกอร์ต่ำไว้เลย เพราะเจอกันมักไม่ค่อยยิง หรือยิงกันไม่ขาด ถ่ายสกอร์ 0-0 หรือ 1-1
คู่สุดท้าย คู่ที่ 3 โอเดนเซ่ vs Randers เดนมาร์กซูเปอร์ลีก คิกออฟ 00 นาที รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีก นัดสัปดาห์ที่ 4 ราคาต่อรอง เสมอ สูงต่ำ สูง 2.5 ฟอร์มล่าสุดและสถิติ H2H สถิติและฟอร์ม 5 นัดล่าสุด โอเดนเซ่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัด แรนเดอร์สชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัด H2H 5 นัดหลังสุด โอเดนเซ่ชนะ 3 เสมอ 2 ตัวเด่น โอเดนเซ่ แนวรับในบ้านเหนียวแน่น เกมสวนเล่นโต้กลับ ใช้จังหวะน้อยและเร็ว วิเคราะห์ นัดนี้วิเคราะห์แล้วน่าจะจบเสมอสูง เพราะโฮมเกมโอเดนเซ่บวกความนิ่งของแรนเดอร์ส จัด เสมอ ลงเงินสบาย แล้วเล่นสกอร์สูงเพราะระบบบุกทั้งคู่ เฮียหนุ่มว่า คู่นี้ไหลต่อไม่ได้ ผมเลือกเสมอไปเลย เสมอ จ่ายเต็ม แล้วไปสกอร์สูง 2.5 เอา จังหวะยิงมาเยอะทั้งคู่ ทายสกอร์ 2-2
เฮียสรุปแนวทางประจำวันนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ปอโต้ vs วิตโตเรีย กิมาไรส์เฮียให้ปอโต้ต่อ 1 ลูก อาเมียงส์ vs แรงส์เฮียให้รองอาเมียงส์ครึ่งลูก โอเดนเซ่ vs แรนเดอร์สเฮียให้โอเดนเซ่ต่อเสมอ และนี่คือวิเคราะห์ 3 คู่เด็ดประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ครบทุกมุมทั้งราคา ฟอร์ม ฟอร์มตัวหลัก สถิติการเจอกัน และราคาสูงต่ำ ถ้าใครสนใจรับแนวทางจากเฮีย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเฮียหนุ่ม สวัสดีครับ